สวัสดีค่ะ ฮัลโหล วันนี้นะคะมีผลิตภัณฑ์ชิ้นใหม่ที่จะมา รีวิวกันนะเดี๋ยวจะใช้ให้ดูด้วยนะคะ วันนี้ไม่ใช่เครื่องสำอาง ไม่ใช่สกินแคร์อะไรใดทั้งสิ้นนะคะ แต่เป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับขน นะ มาดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะนั่นคือตัวนี้มองเห็นไหมคะ อ่าเขาชื่อว่า O-Derma Hair Removal Foam นะคะ ตัวนี้เนี่ยมาจากประเทศเกาหลีด้วยนะ เดี๋ยวจะให้ดู เห็นปะภาษาเกาหลีมาเลยนะคะ Made in Korea นะคะ ตัวนี้ดียังไงอ่าตัวนี้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เอาไว้กำจัดขนใช่ไหมโดยปกติเนี่ยเราอ่ะก็จะใช้วิธีการโกนมั่งแว็กซ์มั่งนะคะถอนมั่งหรืออะไรประมาณเนี้ยซึ่งการที่เราอ่ะกำจัดขนด้วยวิธีเหล่านั้นนะคะจะทำให้ผิวของเราเนี่ยได้รับการเหมือนแบบกระทบกระเทือนอะเอออย่างชีสอะค่ะปกติก็จะเป็นคนโกนขนถูกไหมเวลาโกนขนเนี่ยมันก็โอเคมันมันสะดวกมันรวดเร็วในการมันในการโกนอะเออแบบแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ผลเสียระยะยาวที่ตามมาก็คือขนคุดและหนึ่งนะคะสองคือผิวหนังเนี่ยไม่เรียบเนียนนะตอนนี้ชีก็กำลังประสบปัญหานี้อยู่นะคะแต่ว่าวันนี้เราจะมาทดสอบตัวนี้ว่ามันจะแบบ work ไหมนะเขาว่าเคลมมาว่า สามารถกำจัดได้ถึงโคนขนด้วยมันคือมันเลิศตรงนี้แหละถ้าเกิดเราสามารถกำจัดได้ถึงโคนขนใช่ปะขนที่ขึ้นใหม่ก็จะไม่แข็งแล้วก็ ยังไงอะ ไม่ไม่แข็งแล้วก็สีไม่เข้มขึ้นเออนะคะเดี๋ยว อธิบายผลิตภัณฑ์คร่าวๆก่อนแล้วกันนะเผื่อใครสงสัยนะคะตัวนี้เดี๋ยวให้ดูด้านในเป็นแบบนี้ ปริมาณก็หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตรนะคะก็จะเป็นหัวโฟม ก็ใช้ง่ายนะคะแบบฉีดฉีดไว้อะเขามีคอนเซปต์ของเขาง่ายเลยคือฉีดเช็ดแล้วก็ล้างนะง่ายมากก็คือฉีดใช่ปะแล้วก็ รอรอประมาณสิบนาทีใช่ไหมคะแล้วก็ล้างออกโอ้โหแค่นี้แบบเลิศเวอร์นะคะเดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะแล้วก็อ่าตัวมูสของเขานะคะตัวนี้เนี่ย เป็นสูตรเย็น นะมีกลิ่นหอมนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยที่บอกไปว่ามาจากเกาหลีด้วย อันนี้ไม่ยังไงก็มาทดสอบพร้อมกันแล้วกันนะว่าดีขนาดไหนนะคะ แล้วก็ขนขึ้นใหม่นะคะจะไม่แข็งนะเพราะอย่างที่บอกไปว่าถ้าเขาสามารถกำจัดได้ถึงโคนขนจริงๆขนขึ้นใหม่ยังไงก็ไม่แข็ง โอเคเดี๋ยวเรามาทดสอบไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะคะว่ามันจะเลิศแค่ไหนเริ่มจากมือแล้วกันเนาะแต่คือแบบมันของชีด้ามันเห็นไม่ชัดไงเห็นขนไม่ชัดถูกไหม เออทำไงดีล่ะเราไม่มีแบบ ผู้ชายที่ขนเยอะๆแต่เดี๋ยวจะทำเป็นรูปให้เห็นแล้วกันเพราะว่าจริงๆอ่ะมันก็มีขนอยู่แต่แค่ว่าสีมันไม่เข้มนะคะโอเคเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะ ชิคก็ไปมัดผมให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทดสอบกับกับแขน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมันจะ แบบ <laughs> ผมเผิมอะไรเงี้ย สรุปผมร่วงไปด้วย เออ ไม่โอเค นะคะ นี่ นะ ก็ง่ายๆก็คือฉีดนะคะ ฉีดบริเวณที่เราเนี่ยจะ จะเอาเขาออกไป นะ <laughs> ตื่นเต้น มองเห็นไหมคะ ดูเนื้อเขาเป็นแบบนี้ สมมติเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันจะได้ เห็นชัดๆนะคะ ตัวโฟมก็จะเป็นแบบนี้ อืม ตอนนี้มันก็กำลังเหมือนแบบทำปฏิกิริยาอยู่ นะคะ เดี๋ยวเราก็มารอให้ครบ สิบ นาทีจะได้เช็ดออกไปพร้อมๆกันนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาตามนี้ เนาะ เดี๋ยว บ่ายโมงสี่สิบสองเรามาเช็ดไปพร้อมๆกัน แต่ตอนนี้ชิคก็ไป รอก่อนนะคะ ทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาที ห้าถึงสิบ นาทีนะ แต่ถ้าเกิดอยากแบบจะเกลี้ยงเลยอ่ะ ก็ สิบ นาทีไปนะคะ ตะกี้นะคะ มีอุบิเหตุนิดหน่อยนะ เนื่องจาก ตัวโฟมอ่ะมันไหลออกมา ตอนนี้เลยเช็ดออกไปแล้ว นะคะ เพราะว่ามันย้อยใช่ไหม ก็เลยเช็ดออก แต่ว่าตอนนี้มันแค่ อ่า บ่ายโมงสามสิบเจ็ด แต่ว่าหลังจากที่เช็ดออกไปตะกี้ ไม่ฉีดไม่ถึงนาทีอ่ะ หลุดอ่ะ เฮ้ย เนี่ย คือมันหลุด หลุดเลยอ่ะ ทำไงดีเห็นไม่ชัด แต่ว่ามันหลุดจริงๆนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูแบบซากอ่ะ ขอโทษนะ มันอาจจะดูแบบไม่ดี แต่ว่าเนี่ย เห็นปะ คือขนมันหลุดอ่ะ ด้วยความที่ขนชิ้นมันไม่ได้ยาว แล้วก็ไม่ได้แบบสีเข้มอ่ะ มันอาจจะมองเห็นไม่ชัด แต่ว่าเออ มันหลุดจริงแบบใช้เวลาแป๊บเดียว เดี๋ยวเปลี่ยนข้างมาทำข้างนี้ <laughs> ว่า ว่ายังไง เออ ตกใจมาก โอเค โอเค ตั้งหลักใหม่นะคะ อุ้ย นะคะ แบบนี้นะ โอเค เอาแค่นี้ให้เห็นชัดๆก่อน เนี่ยเนี่ยมันจะย้อยแบบเนี้ยตะเกียเราก็เลยต้องเช็ดออก ขอปัดออกนิดนึง นะคะ ทิ้งไว้สักห้านาทีแล้วกัน เพราะว่าตะกี้แค่แบบสองนาทียังหลุดเลยอะนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน เนี่ยความไหล ความไหลย้อย แนะนำนะคะว่าถ้าเกิดสมมติว่าจะทำสองข้างเนี้ย ทำแบบแบ่งฝั่งดีกว่า เพราะว่าถ้าสมมติว่าฉีดข้างล่างตรงเนี้ยแบบหยดแน่นอนอะ เนี่ยนางไหลนางไหล นะคะ จังหวะนี้นะคะ เราก็เตรียมทิชชู่นะคะ แบบหนาๆเลยนะ เป็นแบบแข็งก็ได้ทิชชู่อะ หรือว่าผ้าสีขาว สีอะไรก็ได้อะ เอาจริงๆเป็นผ้านะคะ แล้วก็อ่าแบบที่แห้งเนาะ แล้วเวลาเช็ดก็เช็ดย้อนขนขึ้นมานะคะ ทีนี้ก็จะเห็นเลยว่า อืม หลุดขนาดนี้ นะคะ ให้ดูใกล้ๆ โอเค เรามาดูไปพร้อมๆกันนะคะ ตอนนี้เวลาก็คิดว่าโอเคแล้วนะคะ เรามาลองแบบว่าเทสจากการแบบวนอะ เขาบอกว่าแค่วนอะ ขนมันก็หลุดแล้วอะ เนี่ย เห็นปะ เออ เก๋มาก นะคะ แค่วนๆแค่เนี้ย ขนมันก็หลุดออกมา เนี่ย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  เออ เลิศเลิศ นะคะ เดี๋ยวเรามาเช็ดกัน ทิชชู่ นะคะ พันหนาๆหน่อย แล้วก็เช็ดย้อนขนนะคะ คือฟองมันค่อนข้างเยอะอะ เดี๋ยวจะต้องแบ่งเช็ด เออ หลุดแล้วเห็นปะ เลิศมา เก๋นะ เอาม้วนม้วนออกมา คือทิชชู่ที่ใช้มันค่อนข้างบางอะ เราก็เลยต้องทบๆหลายๆชั้นหน่อย นะคะ ดูดิขน เออ มันอาจจะดูแบบ ไม่น่ามองนะ แต่ว่าอยากให้เห็นว่ามันแบบ เออ หลุดจริงๆ เห็นไหมคะ เนี่ยคือความแบบทุเรศทุรังของเรา นี่คือซากขนที่ หลุดออกมาแล้ว ถ้าเกิดตรงไหนนะคะที่เรา ฉีดไม่ถึงหรือว่า ตรงนั้นมันแบบยังไม่หลุดอะไรเงี้ย เราก็สามารถฉีดซ้ำได้นะคะ บางๆ เออ แต่เนี่ยก็หลุดนะ ดูดิ นี่ดำๆนี่ขนนะคะ ไม่ใช่ขี้ไคลนะ อย่าเข้าใจผิด เนาะ อย่าง อย่างที่เขาบอกไว้ว่ากลิ่นเขาไม่เหม็น เออ มันไม่เหม็นจริงๆ คิดว่า เบากว่ากลิ่น กลิ่นจากแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ถ้าทนกลิ่นตามร้านทำผมได้อะ คิดว่าก็ทนกลิ่นอันนี้ได้เหมือนกัน อะค่ะ เห็นไหม เออ เห็นไหมเนี่ย คือ กล้าม ไม่ใช่ ผิวทูโทน เนี่ยนี่คือที่มันหลุดออกมาแล้วเนี่ย ดำๆเนี้ยใช่หมดเลย นะ แล้วก็ผิวของเราก็แบบเนียน เดี๋ยวเจ๊ขอเช็ด ด้วยทิชชู่เปียกอีกหนึ่งครั้งนะคะ จะได้เอาแบบ ขนขนเนี้ยออกไป ดี ดีมากเลยอ่ะ เฮ้ย เห็นไหมคะ เพื่อนๆเห็นไหม ขนจ่าพี่ลาก่อนอย่างนี้เลยอ่ะ ได้เห็นกันหรือยังประสิทธิภาพของนาง เออ เก๋อยู่นะคะ ก็อย่าง เอาเป็นคำแนะนำก่อนละกันนะคะ ถ้าเกิดจะใช้แนะนำว่าให้แบ่งฝั่งใช้ เอ่อ หมายความว่าฉีดด้านบนก็เอาแค่ด้านบน อย่าฉีดลามมาแบบข้างล่าง เพราะว่าโฟมอะมันจะหยด นะ ก็คือฉีดด้านบนแล้วก็เช็ดออกก่อน แล้วค่อยฉีดด้านล่างอย่างนี้ นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวให้ดูอีกทีนึง คือมันก็แบบน่าเกลียดอะเธอ แต่ว่าอยากให้มันเห็นว่าเฮ้ยมันหลุดจริง เนี่ยคือน้องขน มองเห็นปะ อยู่ไหนเนี่ย ตรงเนี้ยค่ะ ว่าเออเขาหลุดจริงๆโดยที่ แบบแป๊บเดียวอะค่ะ ห้านาทีอย่างเงี้ย สมมติ ห้านาทีแบบเล่นโทรศัพท์ฟังเพลงไปเพลงนึงก็ ห้านาทีแล้วนะคะ ไวมาก ตอบโจทย์มากกับคนแบบที่แบบเร่งรีบหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็สำหรับชีสนะคะ ชีสมองว่าการที่เขาเนี่ยสามารถหลุดได้ถึงโคนขนอะ มันจะทำให้ ขนที่ขึ้นใหม่ของเราอะค่ะ ไม่เป็นขนคุดแล้วก็ไม่แข็ง อืม แบบถนอมผิวของเราอะไปในตัวด้วยนะ แล้วก็ อ่า ในขณะที่ใช้อะค่ะ มันก็จะมีแบบยิบๆนิดนึงอะ ไม่ ไม่ได้คันนะคะ แต่แค่ว่าเคย ถ้าเกิดเคยใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นมูสหรือว่าแว็กซ์อะค่ะ ก็จะรู้สึกว่าเออมันเป็นแบบนี้แหละ ไม่ได้ ไม่ได้คันอะไร นะ คิดว่า น่าจะผิวแบบบอบบางก็น่าจะใช้ได้นะคะ คิดว่าโอเค โอเคเลย ดีมาก แล้วก็กลิ่นไม่แรง กลิ่นแบบ จะพูดยังไงอะ มันก็กลิ่นแบบ เคมีคอล อะค่ะ กลิ่นแบบว่าเหมือนตาม ทั่วไปอะ กลิ่นแบบร้านทำผมอย่างเงี้ย เออ คิดว่าถ้าเกิดทุกคนทนร้านทำผมได้อะ ทนกลิ่นอันนี้ได้ แน่นอน นะคะ แล้วก็ผลิต ผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์ แพ็กเกจจิ้งของเขาก็ใช้ง่ายนะคะ ขวดใหญ่ นะ ก็เปิดแล้วก็ฉีดฉีดฉีดได้เลย ก็วางไว้ในห้องน้ำได้ แล้วก็แบบ อย่างงี้ อืม สบาย ดี ใช้ง่าย นะคะ แล้วก็ อ้อ ราคานะคะ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร นะ ถือว่าคุ้มดีเลยนะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ สำหรับตัวนี้ เอาไปให้ดูพร้อมกันสองอย่าง นะคะ ตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ O-Derma Hair Removal Foam นะคะ ฝากถ้าเกิดใครอ่ะแบบมีปัญหาเรื่องขนอะแต่ว่ากลัวไม่อยากโกน กลัวโกนแล้วมันจะเฮ้ยขึ้นเป็นตอเปล่า เฮ้ยแบบมันจะเข้มขึ้นไหมอะไรเงี้ย ตัวนี้นะคะไม่แน่นอน เพราะว่าเขาเคลมเอาไว้ว่ามันหลุดถึงโคนขน แล้วเราใช้แล้วเออมันหลุดจริงๆนะคะ ถ้าเกิดเราขนดกๆอ่ะมันจะเห็นชัดมาก แต่ทีเนี้ยมันไม่ดกขนาดนั้นไง มันก็เลยอาจจะเห็นไม่ชัดเจน แต่ว่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแนบรูปไปอีกทีนึงนะคะ เราก็สามารถไปดูที่ blog ได้ ถ้าเกิดเป็น blog เนี่ยมันจะมีรูปให้เห็นชัดเจนเนาะ ฝากไปด้วยแล้วกันค่ะ ถ้าใครสนใจก็ไปสอบถามได้ที่ทางแฟนเพจของเขานะคะ ไปละคลิปนี้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ